สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางนะคะลาวพัฒนาของวันที่ 25 มาแบ่งปันนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ตัวเลขก็มาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเนาะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ลาวพัฒนานะคะ จะเป็น4คู่เน้นวัดใจนะคะ เน้นให้4ชุดเนาะ สำหรับชุดกันใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ 468487 นะคะ 468487 นะคะ แอดให้เด่น 048 วิ่งรูดนะคะ 2 ตัวหน้าชุด 6 ตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ 46 นะคะ ได้กันที่วิ่งรูด 4 นะคะ ตารางมา 46 นะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางนะคะ ได้ 46 ไปยินดีด้วยนะคะ สำหรับ2ตัวหน้าชุด 6 ตัวฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะคะ ส่วน2ตัวล่างนะคะ 2ตัวล่างชุด4ตัวนะคะ 84 84 ให้เด่น 8 เด่น 4 มาทั้ง 8 ทั้ง 4 เลยนะคะ มาเป็นคู่เลยนะคะ 8448 ค่ะ มาในชุดเน้นนะคะ 4 คู่เน้นเนาะ ยินดีด้วยนะคะ 2ตัวล่างชุด 4 ตัวนะคะ 8448 นะคะ บนนะคะ บนออก 487 นะคะ 487 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ 4 มาบนมาล่างเลยนะคะ 8 มาบนมาล่างเลยนะคะ ถ้าใครนำ0ไปวิ่งไปรูดงวดที่ผ่านมาต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนใครที่นำ4และ8ไปวิ่งไปรูดได้บนได้ล่างเลยนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ เจาะเข้าในชุดกันนะคะ 87 นะคะ 8778 ค่ะ ตารางมา3ตัวนะคะ 487 นะคะ ตารางของเรานะคะมา 487 3ตัวนะคะ 84 ล่างด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า มาหมดเลยนะคะ 46 84 87 นะคะ พี่น้องจ๋าใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทาง มีโชคมีลาภนะคะ ได้3ตัว2ตัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เม็ดเดียวเนาะ แอดให้ชุด3ตัว 048 น่าเสียดายนะคะ น่าจะเป็น0เนาะ มา 487 นะคะ เป็น7 โอ้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าบนเข้าล่างเนาะ บนออก 7887 นะคะ มาในชุดกันนะคะ มาตามกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 25 4 คู่เน้นวัดใจนะคะ ชื่นชอบคู่ไหนตามคู่นั้นเด้อพี่น้องจ๋า แอดก็ปวดท้อง2วันแล้วนะคะพี่น้องจ๋าเลยไม่ได้ทำแนวทางรวมลาวให้นะคะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ4คู่เน้นวัดใจนะคะแอดให้เด่น2เด่น6เด่น8นะคะระวัง6กับหัวเป็น9ด้วยนะคะ4คู่เน้นนะคะให้21 26 28 86นะคะ21 26 28 86นะคะ2ชุดนี้นะคะระวัง6กับหัวเป็น9ด้วยนะคะ26ให้กลับหัวเป็น29ด้วยนะคะ86ให้กลับหัวเป็น89ด้วยนะคะถ้าใครตาม2ชุดนี้เนาะ สำหรับ เลขฝันนะคะเลขฝันงวดนี้836นะคะตัดให้36เนาะเลขฝันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อแล้วก็ชุด3ตัวนะคะแอดหยิบจับในตารางให้นะคะ286นะคะพี่น้องจ๋าเนาะ เลขในชุดกันนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเนาะเน้นให้4ชุดนะคะพี่น้องจ๋าขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ให้อย่างเดียวเนาะใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเด่นนะคะไปวิ่งไปรูดนะคะไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะหรือว่าหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ สูตรนี้อย่างที่ว่าเนาะ มันจะขึ้นแต้มลดแต้มนะคะแต่แอดก็อยากจะให้มานะคะมันคำนวณได้แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าไม่มา26ตรงๆนะคะพี่น้องจ๋ามันจะขึ้นแต้มเป็น36นะคะ จะขึ้นแต้มเป็น36นะคะพอดีก็มาเข้ากับเลขฝันเนาะ36อยู่นี่นะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครชอบเนาะค่อยตามนะคะ ลองพิจารณาดูเด้อพี่น้องจ๋าแอดก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันเนาะก็คำนวณตามสูตรนะคะได้แนวทางก็นำมาแบ่งปันนะคะลองพิจารณาดูนะคะไปเปรียบเทียบกับแอดหลายๆท่านดูเนาะถ้าตัวเลขชนกันนะคะชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเนาะว่าแนวทางจะออกตัวไหนนะคะแต่ก็อยากให้เฮงๆปังๆนะคะปังต่อเนื่องนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า